บังเอิญเจอลูก ขอกอดลูกแต่ลูกไม่ให้กอด เป้ ไฮร็อค พอแล้วกับชีวิตครอบครัว เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องชื่อดังเป้ ไฮร็อค เคยมียุคทองที่ประสบความสำเร็จสุดๆ ในช่วงยุค เก้าสิบ สำหรับร็อกเกอร์รุ่นใหญ่อย่างเป้ ไฮร็อค แต่ชีวิตส่วนตัวในเรื่องของครอบครัวกลับตรงกันข้าม เพราะผ่านการแต่งงานและมีลูกมาแล้วสองครั้ง แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จ จนตอนนี้ขอครองตัวเป็นโสด หาความสุขใส่ตัวเองดีกว่าตอนนี้ผมไม่มีแฟนครับ อยู่แบบนี้มาตั้งแต่เลิกกับสาววรรณสาทองวิเศษ ก็ไม่ได้คบใคร คือก็มีบ้าง กินข้าวบ้าง ไปดูหนังกัน แต่ว่าไม่ได้จริงจัง คบกันเป็นเพื่อนเฉยๆ แต่ถามว่าจะวาดหวังครองคู่กันก็ไม่มีครับ ไม่ได้อยากมีคู่แล้ว เพราะอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขมากที่สุด คือเราอายุเยอะมากแล้ว อยากทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุขที่สุด จะไปไหนก็ได้ อยากทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ หลังๆคืออยากทำอะไรก็ได้ให้มีความสุข คิดบวกอยู่เสมอพอแล้ว คือบางทีมีเข้ามาเราก็บอกเขาว่า ถ้ามีใครก็ไปได้เลยนะ ถ้าเกิดไปชอบใครแล้วเขารักจริงก็ไปได้เลย ไม่ต้องมาสนใจเรา สองสามคนก็เป็นแบบนี้ เขาก็ไป แต่เราก็ยังคบเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกัน รู้สึกดีๆแก่กัน ถึงเขาจะไปมีลูก ไปมีครอบครัวแล้ว เราก็ยังคุยกัน ปรึกษากันได้ ชีวิตผมมีครอบครัวมาสองครั้งแล้ว มันเหมือนหนังม้วนเดียวกันเลย รู้สึกว่ามันไม่ work กับชีวิตของเรา ทำให้ชีวิตเราจิตตก มันไม่ค่อยสมประกอบ แต่พออยู่อย่างนี้มันมีความสุขมากกว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ชีวิตคู่ต้องพังก็คือเงิน ผมว่าเป็นเพราะว่าความเป็นอยู่มากกว่า ชีวิตคู่ผมว่ามันอยู่ที่ความพร้อมของเงิน ความพร้อมของความเป็นอยู่มากกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเธอมีคนอื่น ฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เกี่ยว ผมว่าเรื่องอย่างนี้มันหมดสมัยไปแล้ว เงินไม่พอใช้ ปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาที่น่าเบื่อมาก สองครั้งที่ผ่านมาเหตุการณ์เหมือนกันเลยครับ ก็เลยไม่มีดีกว่า เบื่อครับ จะได้ไม่มีใครมาว่าเราว่ามีกิ๊กหรือเปล่า เราอะไรหรือเปล่า มันน่าเบื่อ อยู่อย่างนี้ดีกว่า เจอลูกคนแรกโดยบังเอิญ แถมลูกก็ไม่ยอมให้กอด ลบ เฟซบุ๊ก ลูกคนแรกได้เจอโดยบังเอิญครั้งหนึ่งครับ เขาสูงมาก และเขาก็กลัวคุณแม่เขามาก ก็เลยไม่ได้ติดต่อกัน เคยมี เฟซบุ๊ก เขา เขาก็ลบเราออก ผมก็เฉยๆ ลบก็ลบไป แต่คนที่สองน้องเซเด ก็ยังคุยกับแม่เขาอยู่ว่าลูกเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ไม่ได้เจอกัน ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าอยากจะเจอ เพราะอยู่กับแม่เขาก็ดีแล้ว เขาเลี้ยงดูแลดีกว่าเรา ปล่อยให้ชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นดีกว่า เราอยู่อย่างนี้ชีวิตเราก็มีความสุข ก็ไม่ได้น้อยใจครับ ความรู้สึกแบบนี้มันไม่มีแล้ว มันผ่านมานานมากแล้ว เจอก็ได้ไม่เจอก็ได้ ไม่ได้ซีเรียส คนแรกก็น่าจะอายุ ยี่สิบ กว่าแล้วมั้งครับ ไม่เคยติดต่อกันเลย เคยติดต่อพักหนึ่งแต่เขากลัวแม่เขา ก็เลยไม่ได้เจอกันเลย เคยเจอกันบังเอิญครั้งหนึ่ง เคยขับรถสวนกัน เขาก็เอากระจกลง ถามว่าพ่อหรอ ก็เลยได้คุยกัน มันเหมือนไม่ได้ผูกพันกัน ผมก็บอกว่าขอกอดลูกได้ไหม แต่เขาไม่ให้กอด เพราะไม่ได้ผูกพัน ผมก็เฉยๆ ไม่ให้กอดก็ไม่กอด มันก็ไม่ใช่ความผิดของเขา และมันก็ไม่ใช่ความผิดของเรา มันเป็นวิถีของพระเจ้าที่ลิขิตให้ชีวิตมนุษย์มาเป็นแบบนี้ ก็ต้องยอมรับสภาพ กับน้องเซเดก็ไม่ได้เจอ ก็แล้วแต่เขา ถ้าโตมาแล้วเขาอยากจะเจอผมก็มาได้ ผมก็บอกว่าอยู่ที่นี่ เขาก็รู้ ตอนนี้ผมว่าผมมีความสุขนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผม ไม่ว่าจะลำบากขนาดไหน ผมไม่เคยเครียด แม้แต่ไม่มีเงินใช้ มีเงินเหลืออยู่ สองร้อย ค่าบ้านค่ารถค่าอะไรเยอะแยะไปหมด ผมไม่เคยมานอนทุกข์จะทำยังไงวะ ร้องไห้ฟูมฟาย ไม่เคย แต่คิดว่าจะทำวิธีไหนถึงจะหาเงินให้ได้ ชีวิตผมคิดบวกตลอด อย่าไปซีเรียส ถ้าคนเรามันเครียดมากๆ จิตมันตกก็จะคิดอะไรไม่ออก ผมก็เลยแฮปปี้กับแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ดอทคอม